สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะพบกันอีกเช่นเคยค่ะเด็กๆเป็นเด็กดีเด็กๆเป็นเด็กน่ารักของคุณพ่อและคุณแม่หรือเปล่าคะคนไหนเป็นเด็กดีเป็นเด็กน่ารักของคุณพ่อคุณแม่เยี่ยมที่สุดเก่งที่สุดเลยค่ะคุณลูกค่ะใครๆก็รักใครๆก็ชื่นชมนะคะวันนี้เรามาทำกิจกรรมร่วมกันอ่ะเด็กๆพร้อมหรือยังอ่ะพร้อมแล้วหันมาค่ะอ่ะพร้อมกันนะคะยกมือขึ้นมา นี่คือบ้านนี่คือบ้านของเรานี่คือหลังคาบ้าน นี่คือหน้าต่างจ๊ะเอ๋ สวัสดีครับสวัสดีค่ะไหนเด็กๆอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่คือบ้านนี่คือหลังคาบ้าน นี่คือหน้าต่าง จ๊ะเอ๋ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ อาอาทิตย์นี้เราจะเรียนหน่วยเรื่องบ้านแสนสุขบ้านมีความมีความสำคัญอย่างไร เรามารู้จักกันดีกว่าค่ะบ้านเป็นที่อยู่อาศัยของของใครคะลูกของเราเองของคนในครอบครัวคนในครอบครัวของเรามีใครบ้างคะ คุณพ่อ มีคุณแม่ ตัวหนูเองหรือจะมีน้องมีคุณปู่มีคุณย่ามีคุณตามีคุณยายนี่คือบุคคลในครอบครัวของเราครอบครัวต้องให้ความรักให้ความอบอุ่นนะคะของคนในครอบครัวเอ๊ะคุณนกมีอะไรมาให้เด็กๆดูเนี่ยนะแตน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 จ๊ะเอ๊ะนี่คือรูปภาพอะไรเด็กๆบอกคุณนกหน่อยสิคะคือรูปภาพอะไรคะใครตอบได้ใครตอบได้ อ่านี่คือรูปภาพบ้านของเราบ้านของเราบ้านของเราประกอบไปด้วยอะไรคะอ่าพร้อมกันนะนี่คืออะไรคะลูกไหนดูหน่อย นี่คือหลังคาบ้านใช่ไหมคะอ่าเห็นสีแดงของคุณนกไหมคะนี่คือหลังคาบ้านหลังคาบ้านมีความสำคัญอย่างไร อ่าใครตอบได้ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกหลังคาบ้านมีความสำคัญคือเอาไว้กันแดดเอาไว้กันฝนใช่ไหมคะคุณลูกอ่าลูกค้าต่อไปลูกมาดูสีเหลืองสีเหลืองคืออะไรคะ ใครตอบได้คะสีเหลืองคือฝาผนังห้องอ่าฝาผนังห้องของเราอ่าเอาไว้กั้นห้องต่างๆกั้นห้องน้ำกั้นห้องครัวเห็นไหมคะอ่าดูลูกดูหันหน้าไปอีกรอบนึงอันนี้คืออะไรคะนี่คือประตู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 คุณนกสีอะไรคะประตูคุณนกสีฟ้านะคะประตูเอาไว้เปิดปิดได้เห็นไหมสามารถเข้าออกได้อ่ะต่อไปสีเขียวอ่อนของคุณนกคืออะไรคะนี่คือหน้าต่างหน้าต่างที่ดีก็ต้องเปิดปิดได้นะคะเอาไว้รับแสงสว่างในบ้านของเรานะคะคุณลูกนะคะ บ้านมีความสำคัญสำคัญไหมคะสำคัญค่ะเอาไว้ทำกิจกรรมต่างๆในครอบครัวเรานะคะลูกอ่ะเด็กๆมาทำพร้อมคุณนกค่ะ ยกมือขึ้นสูงสูงซาซา ซาฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอยเด็กๆหลบฝนกันหน่อยเด็กๆหลบฝนกันหน่อยเปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ยฮัดช่ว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 ยโอ้ยอดเยี่ยมที่สุดค่ะถ้าเราอยู่ในบ้านของเราเราจะเปียกฝนไหมไม่เปียกเห็นไหมคะแต่บ้านให้ความรักให้ความอบอุ่นนี่คือบ้านของเรา อ่ะวันนี้คุณนกมีใบงานมาให้เด็กๆนะใบงานเนี้ยง่ายนิดเดียวเด็กๆทำได้เพราะเด็กๆเป็นเด็กขยันเด็กๆเป็นเด็กน่ารักเด็กๆมานับพร้อมๆกันค่ะอ่ะคุณนกมีหนังสือเล่มนี้นะเห็นไหมเห็นไหมคณิตศาสตร์นะเด็กๆพร้อมกันค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเท่ากับจำนวนเลขเจ็ดเลขมีทั้งเลขเจ็ดอาราบิกและเลขเจ็ดไทยเขียนให้ถูกต้องตามรอยเส้นปะด้วยนะคะคุณลูกค้าใบงานต่อไปคือตัว F F F flower flower แปลว่าดอกไม้ F fish fish แปลว่าปลาเขียนตามรอยเส้นปะระบายสีให้คุณนกด้วยนะคะเด็กๆและอย่าลืมกดลิงก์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 ด้านล่างนะจ๊ะเด็กๆจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า